เป็นการต่อสู้ในรูปแบบ muay thai 5 ยกนะครับ เมอรี่จากเยอรมนีกับจาด้าจากออสเตรเลียครับ น้ำหนัก 123 ปอนด์เท่ากันส่วนสูง 169 เท่ากันเลยครับ อายุ 20 ต่ออายุ 30 นะครับ 17 ไฟต์ชนะ 10 แพ้ 6 เสมอ 1 นะครับสำหรับเมอรี่ ส่วนจาด้าครับ 30 ไฟต์ครับชนะ 23 แพ้ 6 เสมอ 1 ครับ นี่คือ muay thai หญิงนานาชาตินะครับ เป็นการเจอกันระหว่างเยอรมนีกับ ออสเตรเลียครับ เมอรี่นั้นพักแล้ว ฟิตซ้อมอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับมาเก็บตัวที่ค่ายมวยป่าตองมวยไทยยิมนะครับ ในขณะที่ จาดานั้นซ้อมอยู่ที่บางเทามวยไทย MMA นะครับ เมอรี่นั้นเคยมาโชว์ฟอร์มไว้ที่สนามมวยป่าตองนะครับ ในรายการป่าตองไฟไนท์นะครับ ค่ำคืนวันพฤหัสบดี และเป็นฝ่ายเอาชนะ เมลีนะครับ วันนั้นนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกครับ วันนี้นี่ เจอกับจาด้าต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับนักชกจากออสเตรเลีย ดูลีลาการไหว้ครูของนักชกจาก เยอรมนีนะครับ ฝากกันอีกครั้งนะครับย้ำกันอีกครั้งกับสนามมวยป่าตองนะครับภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยนันท์ สุทธิกุลครับ เรามีมวยด้วยกัน 5 วันนะครับ เริ่มจากวันจันทร์ครับศึก PK1 Monday Night โดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตแล้วก็นิพนธ์วิเชยเดชนะครับ วันอังคาร Tuesday Night โดยฝีมือของอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงาน พฤหัสบดีครับป่าตอง Fight Night โดยหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่อง 5 ถ่ายทอดสดแล้วก็ วันเสาร์ครับ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงาน ส่วนวันอาทิตย์ครับป่าตองคอมแบทนะครับ ฝีมือของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่พร้อมทีมงานนะครับ ทั้ง 5 รายการนั้นเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลกับนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ และก็นายนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติ เสน่ห์ภูเก็ตนึกถึงที่พักให้นึกถึงนายนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับ และสนามมวยป่าตองต้องขอขอบคุณท่านโสพลสุวรรณรัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ขอบคุณท่านธีรพงษ์ช่วยชูกับปลัดจังหวัดภูเก็ตและก็ขอบคุณท่านผอ.ธนาวุฒิเพชรละนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ต ครับที่ให้การสนับสนุนสนามมวยป่าตองด้วยดีเสมอมา โดยเฉพาะ สำนักงานการกีฬา แห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ตนั้นมี คุณอนัทบัวนาค นะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแล เรื่องมวย ในเกาะภูเก็ตนะครับ ต้องชื่นชมนะครับ MERLE PLOGHOEFT ครับนักชกจาก เยอรมนี โอ้แกไหว้ครูสวยเหลือเกินครับ เมอรี่นี่ มีครูมวยหรือว่าเทรนมวย เทรนเนอร์ประจำตัวก็คือราเชนป่าตอง muay thai gym นะครับ นี่ครับต้องบอกว่ารูปร่างเท่ากันแล้วก็ปาดหัวตัวเท่ากับ พิไลวรรณกัญจนะหรือว่าทัพทิมสยามสกัญจนะนะครับเป็นกรรมการผู้ว่าบนเวที ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ ชก2พัก2แล้วครับ รูปร่างนั้นปาดหัวตัวเท่าครับสูง169เท่ากันทั้งคู่ครับ อายุ20กับ30นะครับ จาดาจากออสเตรเลียพยายามจะขยับ เข้าหาแล้วครับ มาลีพยายามจะถีบไว้ จังหวะ เตะซ้ายเจอฮุกซ้ายครับ จาดาเบียดเข้ามา เมอรี่ ยังไม่รีบทั้งคู่เลยครับ จังหวะเตะซ้ายของจาด้ายังไม่โดนครับซ้ายหน้า เบียดเข้ามาแม่กระแทกหมัดซ้ายแล้วก็เติมด้วยแข้งซ้ายดอกนี้ทำดีครับจาด้า โอ้โหเอาแล้วครับซ้ายเจอซ้ายครับ พยายามจะ ใช้หมัดกระแทกยับซ้ายรบกวนคู่ต่อสู้ทั้งคู่ครับ จาดานั้นมีลูกถีบซ้าย เมอรี่ ถีบซ้ายครับ ขยับวางแข้งขวา จาดาโอ้โหจังหวะฮุกซ้ายต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับ จาดาเบียดเข้ามา หมดยกที่หนึ่งครับ ดูครับจังหวะวางซ้ายของจาด้าเจอหมัดซ้ายของเมอรี่ จาด้าตบ ฮุกซ้ายครับเมอรี่ก็ตบด้วยฮุกซ้าย
Patong fight!
ยกที่2ครับ เมอรี่จากเยอรมนีนะครับ กับจาด้า เมอรี่เดินหน้าเลยครับ ยกที่2เริ่มขึ้นมาขยับ จาด้าก็ไม่หนีเลยครับจังหวะวางซ้ายของจาด้า เมอรี่หลวมเข้ามาแม่พยายามจะวางซ้ายคืน ขยับ พยายามกระแทกหมัดเย็บซ้ายแล้วเติมครับเบียดเข้ามา จาด้าก็ไม่หนีแล้วครับคนละดอกคนละทีเลยครับ จังหวะถีบซ้าย โยกขยับ พยายามจะใช้ลูกถีบครับ จาด้ากระแทกหมัดเย็บซ้ายครับโอ้โห โดนครับ เมอรี่พยายามจะทิ้งหมัดขวา ขยับเข้ามาวางแข้งขวาจาด้าพยายามจะกระแทกหมัดเย็บซ้ายพยายามจะใส่จังหวะที่เร็วแหละครับ เอาเร็วออกเร็วแต่ จบโดยฮุกซ้ายครับ ทิ้งหมัดขวาเดินหน้าโอ้โหทิ้งหมัดขวาเลยครับเมอรี่ โยกเข้ามาพยายามจะถีบขวาไว้ ขยับกระแทกหมัดเย็บซ้ายเลยครับ โยก จังหวะถีบซ้ายครับทิ้งหมัดขวา จาด้าวางแข้งซ้ายเลยครับ แข้งขวาของจาด้าทำได้ดีครับ พยายามจะ เขี่ยพับล่างแล้วหมดยกที่1ที่2ครับ ดูจังหวะนะครับขยับ จังหวะวางซ้าย กระแทกหมัดเย็บซ้ายเป้าแกเตะซ้ายขึ้นทันทีครับจาด้า พยายามจะ ถีบซ้ายเกี่ยวได้แล้วคืนน้ำหมัดขวาครับ วางแข้งซ้ายแล้วทิ้งน้ำหมัดซ้าย ยกที่3ครับ มาลีเดินหน้าตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยหมัดขวาระวังแข้งขวาว่าเจอหมัดขวาของ จาด้าสวนเลยครับแม่ เต็มเต็มร่วงเลยครับ ขยับถึงหมัด 1-2 ครับจาด้า เมอรี่ ความเร็วนั้นดูว่าจาด้าเหนือกว่าแล้วครับเมอรี่เดินหน้า เมอรี่ปักด้วยศอกและเบียดเลยครับ จังหวะกระแทกหมัดแย็บ จาด้าขยับ เมอรี่พยายามจะ ต่อยครับเจอถีบครับมาเลยครับ หมัด 1-2 เจอแข้งซ้ายครับ จาด้าถีบซ้ายไว้ แล้วพยายามจะกระแทกหมัดแย็บซ้าย เมอรี่ ดูเจอหมัดกระแทกแย็บซ้ายครับ เจอถีบขวาครับโอ้โห พยายามจะเบียดเข้ามาเจอแข้งซ้ายหน้าแล้วครับขยับทิ้งด้วยหมัด 1-2 โอจาด้าเริ่มมั่นใจแล้วครับ ดู พยายามจะตบด้วยฮุกซ้าย เมอรี่เบียดเข้ามา โอ้โหพยายามจะทิ้งด้วยหมัดแล้วเสียบด้วยเข่ากับจาด้าแล้วดูกับสปีดหมัดของแกนี่ทำได้ดีเลยครับ เมอรี่ จาด้าลงล่าง ทิ้งด้วยหมัดขวาครับโอ้โห อาศัยความเร็วเลยครับนักชกจากออสเตรเลีย ระวังซ้ายครับ หมดยกที่3ครับ ดูภาพช้าๆนะครับ ตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยหมัดขวาครับแล้ววางแข้งซ้าย พยายามจะเสียบเข่าแล้วครับ ดูแล้วช้ากว่าจาด้าเห็นได้ชัดครับ แล้ววงในจาด้าหมุนเหลี่ยมตีตบด้วยหมัด 1-2 ครับ เล่นงานมวยลี่จนหน้าสะบัดเลยครับ เอาละครับพยายามจะเดินหน้าแล้วครับเมอรี่แต่ดูลูกเก่าของจาด้าครับวางซ้ายครับจาด้าแล้วหมุนเหลี่ยมออกมา เมอรี่พยายามจะเร่งเครื่องครับ ขยับ แทงหมัดเย็บซ้ายเลยครับจาด้าเมอรี่เบียดเข้ามาวางแข้งขวาแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้โหเอาแล้วครับพยายามจะเร่งเครื่องครับแต่จาด้าก็ไม่ สนครับ แม่ลูกเย็บซ้ายของจาด้าความเร็วนี่ต้องบอกว่า เหนือกว่าเมอรี่กิ๊กหนึ่งเลยครับ ดูครับ เผลอปั๊บก็มีศอกซ้ายเลยครับ โอ้เล่นงานนน ใต้ตาแดงเลยครับ เมอรี่ ขยับรวมนิดเดียวครับ จาด้าลงล่างแล้ว ถึงด้วยหมัดขวาครับแม่ ความเร็วนี่ต้องบอกว่าเร็วกว่ากิ๊กนะครับจังหวะถีบพยายามจะถีบซ้ายคืน ขยับ แข้งขวาครับ จาด้าก็ไม่หนีแล้วครับดูครับ เมอรี่ทิ้งด้วยหมัด 1-2 พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับเมอรี่พอจังหวะนั้นสู้ไม่ได้ครับดูครับ จาด้าแกกระแทกหมัดยับซ้ายแล้วฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยหมัดขวาตรงครับ แล้วถีบซ้ายไว้ เมอรี่พยายามจะถีบซ้ายแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาครับ หมดยกที่4ครับ ดูครับหลอกจะถีบไม่ถีบแต่แกวางแข้งซ้ายเลยครับจาด้า ฉลาดครับ แข้งขวาของเมอรี่โดนหมัดขวาสวนครับโอ้โหจังหวะกระแทกหมัดเย็บซ้ายแล้วตบด้วยฮุกซ้ายของจาด้าทำลายจังหวะของเมอรี่ได้ ดีครับดูครับ เร็วกว่ากิ๊กหนึ่งครับ ยกสุดท้ายครับมาพยายามจะเร่งเกมแล้วครับ แต่จาด้าดูครับโอ้โหแกล็อกเดียวเลยครับแล้วเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวาแล้วกดลงมาเสียบครับ พยายามจะขวางหน้าแล้วครับเมอรี่ เบียดเข้ามา พยายามจะฟันต่อยหมัดฟันศอกครับ แต่จาด้าแกไม่มียอมเหมือนกันครับนักชกจากออสเตรเลีย พยายามจะกระแทกหมัดเย็บซ้ายแล้ววนหนีครับ แข้งขวาของเมอรี่ ขวางหน้าได้ โอ้โห จาด้าขยับตบด้วยฮุกซ้าย เมอรี่พยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแล้วครับ ขยับเข้ามา โอ้โห เจอหมัดขวาของเมอรี่เหมือนกันครับจาด้า แต่ไม่มีอาการให้เห็นแล้วครับดูครับ มีลูกผ่อนหนักผ่อนเบาครับ พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายนะครับ แต่จาด้ากระแทกหมัดแย็บทำลายจังหวะแล้วนี่ครับหลวมมาวางแข้งซ้าย ดักวางแข้งซ้ายสวยครับจาด้า เมอรี่พยายามจะถีบไว้ ทิ้งด้วยหมัด 1-2 ครับ โอ้จาด้าแกมั่นอกมั่นใจเลยครับ พอดีเบียดเข้ามาจาด้ากระแทกหมัดแยบ ดูครับ footwork แกคล่องเลยครับ แยบซ้ายครับแล้วถีบซ้ายไว้แล้วโอ้โหดูหมัดชุดของแกครับ หมดยกครับครบ5ยก โอ้โหจังหวะฮุกซ้ายนะครับ เสียบด้วยเข่าซ้ายของจาด้า ต้องยอมรับเลยครับว่าแข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆครับกดลงมาตีเลยครับดูครับกระชากเหลี่ยมแล้วตีครับ แล้วเสียบด้วยซ้ายครับ footwork แกดีนะครับจังหวะตบด้วยฮุกซ้าย
Wow, ladies and gentlemen, what an amazing fight once again. Let's get a good round of applause for our two fighters right here. After 5 rounds, a winner has been declared by decision. Your first judge has scored this bout 49-47. Your second judge has scored this bout 49-47. And your third judge has scored this bout 49-47 for your winner by unanimous decision, Blue Corner, Jada Ketley.